รายงานผลการฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษา นักศึกษาปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชธานี จังหวัดอุดรธานี ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวปรารถนา จันเทพา สอง นางสาววรรณิภา พิมพ์หล่อ สาม นางสาวสรัญญา พูดเพราะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ บริหารงานโดย นายปัญจพลแสงคำไพผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ ตั้งอยู่ในศูนย์ราชการอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี โดยมีเขตบริการจำนวน สี่ อำเภอ ได้แก่ หนึ่ง อำเภอบ้านผือ สอง อำเภอกุดจับ สาม อำเภอน้ำโสม สี่ อำเภอนายูง โครงสร้างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ ประกอบด้วย หนึ่ง นายปัญจพลแสงคำไพผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ สอง นายพมรหลอดแพง สาม นายอาคม ศรีพิมพ์สอ สี่ นายสุรชัย ไผตรง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ ส่วนราชการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ มีทั้งหมด เก้า กลุ่ม หนึ่ง หน่วยงานดังนี้ หนึ่ง กลุ่มอำนวยการ สอง กลุ่มนโยบายและแผน สาม กลุ่มบริหารงานบุคคล สี่ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ห้า กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ หก กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา เจ็ด กลุ่มส่งเสริมทางไกลเทคโนโลยี สารสนเทศและการสื่อสาร แปด กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เก้า กลุ่มกฎหมายและคดี สิบ หน่วยตรวจสอบภายใน วิสัยทัศน์ วิชั่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ เป็นองค์กรที่ทันสมัยและอัจฉริยะ มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่ความเป็นเลิศในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อัตลักษณ์ Identity Unity หนึ่งเดียวแน่วแน่พุ่งชนผลสัมฤทธิ์
Development.
กล้าคิดกล้าทำกล้านำการเปลี่ยนแปลง
Organic.
องค์กรมีชีวิตน้อมจิตบริการมีขีดสมรรถนะสูง
New network.
ศตวรรษใหม่ทันสมัยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล นโยบายมาตรการและแนวทางการดำเนินการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ มีรูปแบบการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สี่ บี ห้า เอส โมเดลสู่ หก จี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษาเข้ารายงานตัวและปฐมนิเทศเพื่อเข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษา และได้รับการปฐมนิเทศจากนายปัญจพลแสงคำไพผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานี เขต สี่ และนายพมรหลอดแพง รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ แนวคิดหลักการบริหาร และแนวทางการปฏิบัติงานที่ได้รับคือมีการใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหาร ต้องศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ และพัฒนาตนเองให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณ ต้องปฏิบัติตนให้มีความน่าเชื่อถือมีความอ่อนน้อมถ่อมตน และเป็นแบบอย่างที่ดี สร้างความสัมพันธ์อันดีกับบุคลากรในองค์กร ต้องสร้างแรงจูงใจและขวัญกำลังใจในการทำงานแก่บุคลากรในองค์กร และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพจากมหาวิทยาลัยราชธานี เข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพตามกลุ่มต่างๆ เริ่มจากกลุ่มอำนวยการ กลุ่มอำนวยการมีขอบข่ายภารกิจงาน ดังนี้ หนึ่ง งานสารบัญสำนักงาน สอง งานช่วยอำนวยการ สาม งานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม สี่ งานยานพาหนะ ห้า งานจัดระบบบริหาร หก งานประสานงาน เจ็ด งานสรรหากรรมการและอนุกรรมการ แปด งานประชาสัมพันธ์ แนวคิดและหลักการบริหารงานที่ได้รับจากกลุ่มอำนวยการ คือ ใช้หลักการทำงานเป็นทีม มีการช่วยเหลือปรึกษาหารือกันในทีม เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็น มีการสร้างขวัญกำลังใจ เสริมพลังบวกให้กับบุคลากรในทีม มอบหมายงาน โดยคำนึงถึงความสามารถที่แตกต่างของแต่ละบุคคล กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีขอบข่ายภารกิจงานดังนี้ หนึ่ง งานฝึกอบรมการพัฒนา ก่อนแต่งตั้ง สอง งานฝึกอบรมพัฒนา เพื่อเพิ่มศักยภาพการปฏิบัติงาน สาม งานพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณ สี่ ปฏิบัติงานส่งเสริมสนับสนุน และยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ห้า ดำเนินการเกี่ยวกับการลาศึกษาต่อ ฝึกอบรม หรือปฏิบัติการวิจัยภายในประเทศหรือต่างประเทศ หก ศึกษาวิเคราะห์วิจัย และเสริมสร้างระบบเครือข่ายการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา เจ็ด ปฏิบัติงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือที่ได้รับมอบหมาย แนวคิดและหลักการบริหารที่ได้รับจากกลุ่มพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา มีดังนี้ หนึ่ง มุ่งเน้นการพัฒนาเพื่อเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงาน ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา สอง สร้างขวัญกำลังใจให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษานำไปสู่การพัฒนาให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานบุคคล มีอำนาจหน้าที่ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง วางแผนอัตรากำลัง กำหนดตำแหน่งและวิทยาฐานะ สอง ดำเนินงานเกี่ยวกับการสรรหาบรรจุ และแต่งตั้งย้ายโอน และการออกจากราชการของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สาม ดำเนินงานเกี่ยวกับการประเมินผลการปฏิบัติงาน บำเหน็จความชอบ การเลื่อนเงินเดือน ระบบจ่ายตรงเงินเดือน และค่าจ้างประจำ และทะเบียนประวัติ สี่ ดำเนินงานเกี่ยวกับการลา ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการลาของข้าราชการ ยกเว้น การลาเพื่อพัฒนาตนเอง ห้า ดำเนินงานเกี่ยวกับการออกคำสั่งแต่งตั้ง ผู้รักษาการในตำแหน่ง และผู้รักษาราชการแทน ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการ กระทรวงศึกษาธิการ และกฎหมายว่าด้วย ระเบียบข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา หก ดำเนินงานบริหารงานบุคคล ของพนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ และบุคลากรอื่นในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เจ็ด จัดทำข้อเสนอเกี่ยวกับมาตรฐาน คุณภาพงาน กำหนดภาระงานขั้นต่ำ และเกณฑ์การประเมินผลงานสำหรับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แปด ปฏิบัติงานเลขานุการคณะอนุกรรมการบริหารงานบุคคลของเขตพื้นที่การศึกษา เก้า ประเมินคุณภาพการบริหารงานบุคคล และจัดทำรายงานประจำปี ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในหน่วยงานการศึกษา เพื่อเสนอคณะอนุกรรมการบริหารงานบุคคล ของเขตพื้นที่การศึกษา และคณะกรรมการบริหารงานบุคคล ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สิบ ปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุน การปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่น ที่เกี่ยวข้องหรือที่ได้รับมอบหมาย แนวคิดหลักการบริหารที่ได้รับ จากกลุ่มบริหารงานบุคคล หนึ่ง มุ่งสร้างทัศนคติที่ดี มีวิสัยทัศน์กว้างไกลให้กับบุคลากร เพื่อประโยชน์ของรัฐ สอง มุ่งให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองตามความสนใจ และความถนัดของแต่ละบุคคล กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษามีขอบข่ายงานดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมคุณภาพการจัดการศึกษา สอง ส่งเสริมกิจการนักเรียน สาม ส่งเสริมสนับสนุนการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา สี่ ส่งเสริมกิจการพิเศษ ห้า ธุรการทั่วไป แนวคิดหลักการบริหารที่ได้รับจากกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา หนึ่ง เน้นการบูรณาการการจัดการศึกษาทุกรูปแบบ ให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน สอง ให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม ในการจัดการศึกษา เป็นการสร้างความมั่นคง และสร้างเครือข่ายทุกระดับ นำไปสู่การพัฒนาการศึกษา สาม ใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารงาน สี่ ใช้หลักการทำงานเป็นทีม กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยี สารสนเทศ และการสื่อสาร การปฏิบัติงานของกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยี สารสนเทศและการสื่อสาร ซึ่งได้วิเคราะห์อำนาจหน้าที่ ว่าด้วยการแบ่งส่วนราชการ ภายใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประกอบด้วย หนึ่ง งานส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกล สอง งานระบบคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาม งานข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริหารและการจัดการศึกษา แนวคิดและหลักการบริหารที่ได้รับจากกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยี สารสนเทศและการสื่อสารคือ หนึ่ง ใช้หลักการทำงานเป็นทีม สอง เน้นการพัฒนาบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ ให้ทันต่อเทคโนโลยี สาม พัฒนา ปรับปรุงระบบข้อมูล ให้ทันสมัยเพื่อประสิทธิภาพการบริหารงาน และการให้บริการ กลุ่มนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา มีอำนาจหน้าที่ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประสานส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษา ระดับก่อนประถมศึกษา และหลักสูตรการศึกษาพิเศษ สอง ศึกษาวิเคราะห์วิจัย เพื่อพัฒนาหลักสูตรการสอน และกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน สาม วิจัยพัฒนาส่งเสริม ติดตามตรวจสอบ และประเมินเกี่ยวกับการวัด และการประเมินผลการศึกษา สี่ วิจัยพัฒนา ส่งเสริม มาตรฐานการศึกษา และการประกันคุณภาพการศึกษารวมทั้งประเมิน ติดตามและตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ห้า นิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา หก ศึกษาวิเคราะห์ วิจัยและพัฒนาสื่อนวัตกรรม การนิเทศทางการศึกษา เจ็ด ปฏิบัติงานเลขานุการคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา ของเขตพื้นที่การศึกษา แปด ปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนการปฏิบัติงาน ของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย แนวคิดและหลักการบริหารที่ได้รับจากกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา คือ ต้องมีความรัก ศรัทธา ในสายงานของตนเอง มีการศึกษาหาความรู้ เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มนโยบายและแผน เป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมสนับสนุนและประสานงาน ในเชิงนโยบาย ให้สถานศึกษาจัดการศึกษาเป็นไปตามนโยบาย และมาตรฐานการศึกษา มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของงาน เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน เกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจแห่งรัฐ ใช้ระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงาน ตามยุทธศาสตร์ โดยเน้นความโปร่งใส ทันสมัยมีความรับผิดชอบ ที่ตรวจสอบได้ เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ยึดหลักการที่มีส่วนร่วม การบริหารที่สนับสนุนที่ใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management โดยมีกระบวนการตามแผนการดำเนินการตามแผน การกำกับติดตามผลอย่างเป็นระบบ เพื่อให้การบริหารและการจัดการศึกษา ของเขตพื้นที่การศึกษา เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล สามารถสนับสนุนส่งเสริมการจัดการศึกษา ให้บรรลุเป้าหมาย ของการปฏิรูปการศึกษา สนับสนุนส่งเสริมให้สถานศึกษา สามารถพัฒนายุทธศาสตร์ ในการบริหารและการจัดการศึกษา ให้มีคุณภาพ สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น แนวคิดและหลักการบริหารที่ได้รับจากกลุ่มนโยบายและแผน หนึ่ง มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของงานให้เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน เกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจแห่งรัฐ สอง มีความโปร่งใสทันสมัยความรับผิดชอบ ที่ตรวจสอบได้ เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล สาม ยึดหลักการมีส่วนร่วม การบริหารงานที่สนับสนุน โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ มีอำนาจหน้าที่ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ดำเนินงานเกี่ยวกับงานบริหารการเงิน สอง ดำเนินงานเกี่ยวกับงานบริหารงานบัญชี สาม ดำเนินงานเกี่ยวกับงานบริหารงานพัสดุ สี่ ดำเนินงานเกี่ยวกับงานบริหารงานสินทรัพย์ ห้า ให้คำปรึกษาสถานศึกษา เกี่ยวกับการดำเนินงานบริหารการเงิน งานบัญชี งานพัสดุ และงานบริหารสินทรัพย์ หก ปฏิบัติงานร่วม หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย แนวคิดและหลักการบริหารที่ได้รับจากกลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ คือ มีการทำงานที่ยึดหลัก ทำตามระเบียบ ข้อกฎหมาย มีหลักฐานถูกต้องครบถ้วน โปร่งใสและตรวจสอบได้ กลุ่มกฎหมายและคดี กลุ่มกฎหมายและคดี มีอำนาจหน้าที่ ดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาการมีวินัยและรักษาวินัย สอง ดำเนินการสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียน สาม ดำเนินการสอบสวนเกี่ยวกับวินัยและการตรวจพิจารณาวินัย สี่ ดำเนินการเกี่ยวกับการอุทธรณ์และพิจารณาอุทธรณ์ ห้า ดำเนินการเกี่ยวกับการร้องทุกข์และพิจารณาร้องทุกข์ หก ดำเนินการเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ เจ็ด ดำเนินการเกี่ยวกับงานคดีปกครอง คดีแพ่ง คดีอาญา และคดีอื่นๆของรัฐ แปด ดำเนินการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ เก้า ศึกษาวิเคราะห์วิจัยจัดทำข้อมูล และติดตามประเมินผลเพื่อพัฒนางานกฎหมายและงานคดีของรัฐ สิบ ปฏิบัติงานร่วม หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือที่ได้รับมอบหมาย แนวคิดหลักการบริหารที่ได้รับ หนึ่ง มุ่งเน้นการให้คำปรึกษาแนะนำช่วยเหลือครูและบุคลากรทางการศึกษาในเรื่องวินัยและการรักษาวินัย สอง เจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทข้อร้องเรียนร้องทุกข์ต่างๆ หน่วยตรวจสอบภายใน งานตรวจสอบภายใน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ ต้องปฏิบัติงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด โดยให้รายงานผลการตรวจสอบ และการให้ข้อมูลในเชิงวิเคราะห์ประเมินผล ข้อเสนอแนะ คำปรึกษา ตามแนวทางที่มาตรฐานการตรวจสอบภายในกำหนดไว้ การปฏิบัติงานของหน่วยตรวจสอบภายใน ปฏิบัติงานด้วยความเป็นอิสระ โดยรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ ปฏิบัติงานด้วยความเที่ยงธรรม โดยจะไม่เข้าไปมีส่วนในเรื่องของความขัดแย้งทางผลประโยชน์ ที่อาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการปฏิบัติงานตามหลักวิชาชีพของผู้ตรวจสอบภายใน ทั้งนี้ ในกรณีที่มีเหตุ หรือข้อจำกัดที่จะทำให้ผู้ตรวจสอบภายใน ไม่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างอิสระ หรือเที่ยงธรรม ผู้ตรวจสอบภายใน จะเปิดเผยถึงเหตุ หรือขีดจำกัดดังกล่าว ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องตามความเหมาะสมต่อไป แนวคิดหลักการบริหารที่ได้รับ หนึ่ง มุ่งเน้นการส่งเสริมสนับสนุนกำกับติดตามผู้ที่ปฏิบัติงานให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและคำสั่งที่เกี่ยวข้อง สอง ให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะด้านการตรวจสอบ ตามมาตรฐานการตรวจสอบภายใน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชธานี จังหวัดอุดรธานี ขอขอบพระคุณ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ ผู้อำนวยการเก้ากลุ่มงานหนึ่งหน่วยงาน พี่เลี้ยงและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง อาจารย์ประจำวิชา พร้อมด้วยบุคลากรทุกท่าน ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ